สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการเริ่มต้น อี พี แรกนะคะ สำหรับรายการพอดแคสต์น้องใหม่ เปลี่ยนความคิดชีวิตดีดี รู้แล้วทำเถอะ ชื่อรายการอาจจะยาวไปนิดนึงนะคะ แต่เป็นรายการพอดแคสต์ที่ทางทีมงานของเราทั้งหมดทุกคนเนี่ย มีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟังนั้นได้มีการปรับกระบวนคิดของตนเองนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงสาระต่างๆในรายการพอดแคสต์ของเรา ก็อยากจะ เชิญชวนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจริงๆนะคะ สำหรับช่วงนี้ทุกท่านคงต้องระมัดระวังตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อลด เอ่อ โอกาสเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อโควิด แล้วก็ให้ตัวเองรวมทั้งคนที่เรารักครอบครัวของเราหรือคนใกล้ตัวของเรานั้นปลอดภัยจากโควิด ขณะนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังนั้นอย่า ตื่นตระหนก เราใช้ชีวิตเป็นปกติแต่ไม่ประมาทนะคะ สวมหน้ากากล้างมือแล้วก็มีระยะห่าง ในทุกๆวันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเข้าสาระ ในรายการพอดแคสต์ของเราวันนี้เลยนะคะ จากชื่อรายการของเราเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดีรู้แล้วทำเถอะ ชัดเจนเรียบง่ายค่ะ ไม่ต้องแปลความนะคะ พอดแคสต์นี้นะคะจะพาคุณผู้ฟังไปพบกับวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเน้นการเริ่มต้นเปลี่ยนกระบวนคิดของเราก่อนค่ะ การเปลี่ยนกระบวนคิดหรือว่าการปรับกระบวนคิดนั้นก็คือการจัดระเบียบวิธีคิดของเราสมัยนะคะ ไม่ให้ทำอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆ จริงๆหลักการก็ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ หลายคนเนี่ยฟังแล้วอาจจะมีคำถามในใจนะคะว่าทำไมต้องให้ใคร ต้องให้รายการ เอ่อ พอดแคสต์ มานั่งปรับความคิดของเราด้วย จริงๆแล้วฉันคิดเองก็ได้ค่ะ อ่านเองก็เป็นนะคะ บางคนนี่ถึงกับบอกว่าถ้าค้น Google เนี่ยก็ขั้นเทพเหมือนกัน หาความรู้ได้เองตลอด แล้วทำไมต้องให้มีใครมาเป็นโค้ชความคิดให้ด้วย จริงๆจะว่าไปแล้วนะคะ การโต้แย้งอย่างนี้ก็ถูกต้องค่ะ ไม่ผิดอะไรเลยนะคะ คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยสามารถที่จะคิดเองได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพที่ดีค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าจากสถิติของผู้ที่มีชีวิตประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนั้นนะมีสิ่งหนึ่งค่ะ ที่พวกเขาเหมือนกันหมด ก็คือพวกเขามุ่งมั่นที่จะมีชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนะคะ เขาจะเริ่มต้นด้วยการที่ คิดและมีจิตใจที่หนักแน่น แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองค่ะ แล้วก็จะลงมือทำ โดยที่ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะคะ หนึ่งในคนที่ใช้หลักการนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จมาทั้งชีวิต ในแง่ของบทบาทนักแสดง เป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักเขียน อาจจะเป็น นักแสดงที่เป็นรุ่นอาวุโสสักหน่อยนะคะ เธอชื่อแคโรลเบอร์เนตค่ะ เป็นชาวอเมริกัน ตอนนี้ก็ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีผลงานทั้งด้านการแสดง แล้วก็งานเขียนเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงทุกวันนี้ วิธีคิดของเธอเนี่ยก็หลักคิดอย่างที่บอกนะคะ อมตะแล้วก็ใช้ได้ตลอดกาล เธอใช้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยมาตั้งแต่เด็กจนถึงวัยปัจฉิมวัยแล้วเนี่ยนะคะ ที่เธอเนี่ย นำพาตัวเองมาสู่ความสำเร็จอย่างที่เห็น แคโรลเบอร์เนตเนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่า Only I can change my life, no one can do it for me ค่ะ ตัวฉันเท่านั้นนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันเองได้ ไม่มีใครสามารถทำแทนฉันได้ และแนวคิดแบบนี้แหละค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญนะคะ ของเรื่องราวที่ Podcast ของเราจะคุยกันแบบต่อเนื่องยาวๆ ในหลายๆ episode ค่ะ คุณผู้ฟังคะในชีวิตจริงของเราเนี่ยจริงๆแล้วคนจำนวนมากเลยเนี่ยมักจะ จัดลำดับความสำคัญในเรื่องสุขภาพเอาไว้ในอันดับต้นๆค่ะ แต่เราเนี่ยกลับจัดลำดับความสำคัญของการปฏิบัตินะคะ ไว้ในอันดับท้ายๆ ทั้งๆที่หลายครั้งเนี่ยเรามักจะหาเหตุผลมา support ตัวเองมากมายเลยค่ะว่าอยากจะมีสุขภาพที่ดี อยากจะหันมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ เอ่อ เพราะว่าอาจจะมีเหตุว่ามีคนใกล้ชิดตัวเองเนี่ยอาจจะมีโรคร้ายแรงบางอย่างหรือเสียชีวิตไปแล้วหรือป่วยอยู่ หรือแม้แต่การดูผลเลือดของตัวเองเนี่ยประจำปีในทุกๆปีเนี่ยที่ เอ่อ ที่ผ่านมามันก็ดูแย่ลงไปเรื่อยๆทุกๆปีนะคะ และอีกสารพัดเหตุผลค่ะที่เราจะอ้างได้นะคะ แต่สังเกตไหมคะว่า พอเรารู้สึกว่ามันมีเหตุผลเนี่ยที่เราจะต้องทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น เราก็จะรู้สึกฮึดที่จะ ออกกำลังกายนะคะ แต่มันเป็นการฮึดเป็นพักๆค่ะ พอเห็นผลเลือดไม่ดีปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากออกกำลังกายละ เราอยากไปโยคะ เราอยากไปวิ่ง เราอยากไปเดินนะคะ แต่ที่สุดเนี่ยความรู้สึกการอยากดูแลสุขภาพของเราเนี่ยมันจะค่อยๆจางหายไปนะคะ ถ้าลองสังเกตตัวเองนะคะ เพราะการใช้ชีวิตแบบที่เรามักจะมีข้ออ้างกับตัวเองตลอดเวลาเนี่ย ในโลกยุคใหม่นะคะ ไม่ว่าคนในวัยทำงานอย่างคุณผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็มักจะอ้างเรื่องงานยุ่ง ไม่มีเวลา บางครั้งเนี่ยก็ ลืมไปเลยว่าตัวเองเนี่ยมีความถดถอยของสภาพร่างกาย แล้วก็มีป่วยกระเสาะกระแสะหรือมีการมึนหัวหรือมีอาการอะไรบางอย่างเนี่ยที่ ร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มจะฟ้อง แต่เราก็มักจะละเลยด้วยข้ออ้างว่าไม่มีเวลาบ้าง งานยุ่งบ้างอย่างที่กล่าวไปนะคะ จนทำให้อาการเหล่านั้นมันพัฒนากลายเป็น โรคต่างๆขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องน่าสงสัยเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังว่าเราเนี่ยกำลังคิดว่าตัวเราเองเนี่ยมีสุขภาพดีอยู่หรือเปล่า คือเอ่อเราอาจจะหลอกตัวเองหรือว่าเราแกล้งลืมความเจ็บป่วยชั่วขณะหนึ่งจนกระทั่งมันพัฒนากลายเป็นโรคไปเลยหรือเปล่า หรือว่านี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของหลุมพรางของสมอง จำคำนี้ดีๆนะคะ คุณผู้ฟังคะ สมองเนี่ยอวัยวะสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่มีผลต่อระบบทั้งหมดของร่างกายของเรา คนหนุ่มสาวหลายคนเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยได้ไปใส่ใจไอ้เจ้าอวัยวะตัวนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่านับจากเวลานี้ไปนะคะ เรื่องสุขภาพที่จะดีได้นั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสมองล้วนๆเลยค่ะ เพราะ Podcast ของเราจะพาคุณผู้ฟังไปถอดรหัสของสมองนั่นเองค่ะ การถอดรหัสของสมองที่เกี่ยวโยงกับสุขภาพของคุณผู้ฟังนั้นนะคะ มันเป็นทั้งศาสตร์และก็ศิลป์ค่ะของการที่เราจะไปพัฒนาศักยภาพสมอง ด้วยหลักการที่มีคน ได้ค้นคว้าแล้วก็สร้างหลักการนี้ขึ้นมานี่นะคะ เรียกว่า Brain Based Coaching Process ค่ะ โดยมีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ชื่อคุณหมอโมดศักดิ์แสงทอง ท่านเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลกมีความสนใจในเรื่องของหลักการที่ว่านี้นะคะ นอกจากประสบการณ์แพทย์ที่คุณหมอเนี่ยเป็น แพทย์อยู่ในโรงพยาบาลประจำโรงพยาบาลต่างๆมากมายแล้วนะคะ คุณหมอให้ความสนใจในเรื่องของการพัฒนาสมองปกติของคนเราเนี่ยค่ะ ให้มีกระบวนการ ให้มีการเข้าใจการทำงานของสมองมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าใจสมองมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเข้าใจเพียงเพื่อให้เข้าใจโรคของสมองเท่านั้นนะคะแต่เป็นการ มีความรู้เกี่ยวกับสมองที่จะช่วยพัฒนาสมองปกติเนี่ยให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในที่สุด จุดเริ่มต้นที่คุณหมอโมดศักดิ์นะคะ ได้หันเหมาร่ำเรียนศาสตร์กระบวนการโค้ชความคิดเนี่ยนะคะ ซึ่งต่อมาก็ คุณหมอก็ได้เขียนเป็นหนังสือในชื่อเดียวกัน นะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากตอนที่คุณหมอทราบว่าภรรยาของคุณหมอเนี่ยตั้งครรภ์ คุณหมอก็เกิดคำถามหนึ่งปิ้งขึ้นกับตัวเองเลยว่า แล้วเมื่อเรามีลูกเนี่ย เราจะสอนลูกของเราอย่างไร เพราะในความคิดของคุณหมอตอนนั้นเนี่ยนะคะ คุณหมอมองว่าเด็กๆในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่เด็กลักษณะว่านอนสอนง่ายเหมือนรุ่นพวกเรา ที่บอกอะไรก็เชื่อฟัง ผู้ใหญ่ให้เรียนอะไรก็จะไปตามนั้นไม่ได้คิดเอง แต่เด็กในโลกยุคใหม่นี้นะคะ คุณหมอมองว่าเป็นเด็กที่ มีความคิดเป็นของตัวเองสูง และเป็นเด็กที่มีโอกาสในการค้นคว้าอะไรด้วยตัวเองค่อนข้างมาก จึงทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้ของตัวเอง การที่ผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยนะคะ เอาความรู้ไปสอนพวกเขา ในโลกที่ความรู้เนี่ยมันหาได้ง่าย แล้วก็เปลี่ยนแปลงรวดเร็วอย่างทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือสำหรับพวกเขาอีกต่อไปนะคะ เผลอๆสิ่งที่บอกพวกเขาเนี่ยอาจจะผิดหรือใช้ไม่ได้ ถ้าหากพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยตามโลกแล้วก็ตามลูกไม่ทัน ด้วยความที่คุณหมอเนี่ยเป็นคุณพ่อเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้คุณหมอเริ่มต้นที่เรียนรู้หลายเรื่องหลายศาสตร์ จนกระทั่งมาเจอกระบวนการที่อย่างที่บอกนะคะ brain based coaching process หรือการโค้ช ความคิด ที่คิดว่ามันมีประโยชน์ค่ะ คุณหมอมองแล้วนะคะ แล้วก็เหมาะสมที่จะนำมาปรับใช้กับการเลี้ยงลูก แล้วก็การใช้ชีวิตของคุณหมอ กระบวนการโค้ชความคิดของคุณหมอโมทศักดิ์นี่นะคะ ก็คือ การพาคนจากที่หนึ่งไปในอีกที่หนึ่ง ซึ่งการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นเป้าหมายของคนคนนั้นเองที่ต้องคิดต้องเลือกเองนะคะ โดยมีโค้ชความคิดเนี่ยคอยเป็นกระจกเงาสะท้อน คอยประคับประคองความเชื่อมั่น ความคิดความรู้สึก แล้วก็ชักชวนในการที่จะหาเส้นทางที่จะไปสู่เป้าหมายอีกจุดหนึ่งนะคะ การกระตุ้นให้คนเหล่านี้เกิดความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นวิธีการที่เป็นวิธีหลักของแนวคิดแบบนี้ คุณหมอโมศักดิ์เชื่อนะคะว่าพฤติกรรมของคนเราเนี่ยมาจากวงจรของความเชื่อความคิด และก็ความรู้สึกในสมองของเรา การจะสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาพฤติกรรมของเรานี้นะคะ ต้องเข้าใจธรรมชาติแล้วก็กระบวนการสร้างการเปลี่ยนแปลงของสมองค่ะ โดยเฉพาะสมองของผู้ใหญ่อย่างเราๆนี่นะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยมันมีการ สร้างฐานข้อมูล ย้ำๆซ้ำๆมาตลอดช่วงอายุ แล้วมันก็พัฒนากลายเป็นวงจรพฤติกรรมของคนคนนั้นไปนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นวงจรพฤติกรรมที่ค่อนข้างก่อตัวแข็งแรงมาก เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ดั้งเดิมแล้วก็อยู่กับเรามา ยากที่จะเ, เรียกว่าเปลี่ยนแปลงอะนะคะ หรือเข้าข่ายที่เขาเรียกกันว่าไม้แก่ดัดยากนั่นแหละค่ะ จนตอนนี้นะคะมันก็จะกลายเป็นตัวตนเป็นกรอบความคิดแล้วก็เป็นนิสัยของแต่ละคนไป การที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงแล้วก็ต่อเนื่องได้นี่นะคะ คนคนนั้นเองเนี่ยต้องเชื่อก่อนนะคะว่าตัวเองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มีทางเลือกในการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น คุณหมอโมดศักดิ์เนี่ยยังมองอีกนะคะว่าเรื่องสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของการที่เรามีความรู้เต็มไปหมดนะคะ แต่เป็นเรื่องของการที่เราจะทำอย่างไรที่จะโน้มน้าวสมองของเราเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของชุดข้อมูลต่างๆนี่นะคะ เอ่อให้มีการเปลี่ยนแปลงให้ได้ การเปลี่ยนแปลงนั้นคือไปเปลี่ยนแปลงกรอบคิดหรือว่า mindset ของเราให้ได้ mindset คืออะไรคะ mindset ก็คือสิ่งที่ประกอบไปด้วยความเชื่อ ความคิด และความรู้สึก และเจ้า mindset นี่เองค่ะ ที่จะนำพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และได้ผลลัพธ์อย่างที่เราอยากจะได้ อยากจะเป็นค่ะ สำหรับ อี พี นี้เกริ่นนำกันไปค่อนข้างพอประมาณนะคะ เราจะค่อยๆพูดคุยกันไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆในทุก อี พี นะคะ โดยมีเป้าหมายหลักร่วมกันระหว่างรายการและก็คุณผู้ฟัง คือการเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของเราให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ ใน อี พี ถัดไปเราจะมาทำความเข้าใจสมอง เจ้าก้อนเนื้อมหัศจรรย์นี้มากขึ้นนะคะ บางทีความลับของสมองก็อาจจะไม่ใช่เรื่องลับ หรือเรื่องที่เข้าใจยากอีกต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะ จากหนังสือโค้ชความคิด สุขภาพเปลี่ยนแค่ปรับมุมมอง โดยคุณหมอโมดศักดิ์แสงทอง และขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กรค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังนะคะ มีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไป ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรารู้แล้วทำเถอะค่ะ พบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ